ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ร่วมเดินทางไปกับทวีศรีดา channel วันนี้มาที่ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ที่เรียกว่า ตาดม่วน ท้องถิ่นเอิ้นตาดม่วน แปลว่าสนุกสนาน เราจะขึ้นไปบนภูเขา จะไปนอนข้างบนนะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอย่างไรก็เชิญไปติดตามรับชม ณ โอกาสนี้ ทีมงานติดตาม ถ่ายไปเห็นจักหน่อย เขาสิว่ามาผู้เดียวอีก ก็ไปแต่ผู้เดียวแท้เขาว่า <laughs> โอ้ย หมู่จักเทื่อ ขี่รถมา ขี่รถมา มื้อนี้มาแบบท่าทางขี่รถมาจนฮอดตีนภู นี่เรียกว่าคือไปทั่วทีปทั่วแดน ไปแต่ผู้เดียวเขาเจ้าว่า <laughs> บ่ได้ไปผู้เดียวดอก มีหมู่อยู่ <laughs> ฮะ ขึ้นไปเบิ่งชลประทานก่อน <laughs> เอ้ย ดันภูอีกแล้วมื้อนี้ ไคแน่ทางมันดี <laughs> ไคแน่ทางมันดี
ทางปีนบ่ครับ
<laughs> ทางปีน โอ้ เปลืองเกียร์สโลว์ขนาดช่วงนี้
โอ้ย กันแน่เลยสิซอยเอ้ย ได้ของดี
ฮะ เดิน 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 พุ้นนะ ทางขึ้นมา โอ้
ทางรถหลักใหม่เก่าเลยครับ
โอ้ ทางรถหลักใหม่เก่า
ครับ
โอ้
เขามาสัมปทานแต่ปี 2562 ครับ สองนะ
สัมปทานตัดไม้แถวนี้ติ นี่นะ ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่ารอยต่อระหว่างอำเภอโพธิ์ไทรกับศรีเมืองใหม่ บ่ค่อยมีอ่างเก็บน้ำ มีชลประทาน โอ้ สินอนพี้ละบ่จักมื้อนี้ มีน้ำอาบละ โอ้ มีชลประทานอย่างดี โอ้ เข้าท่าเนาะ เข้าท่าดี เข้าท่าดี ตอนนี้ก็จะไปหาที่พัก ทางผู้เพิ่นพามาเพิ่นว่ามีที่พักทางหน้า โอ้ แต่ก็สวยงามดี เพิ่นว่ามีตาดสวยงาม น่าพักเพิ่นว่าซั่น อันนี้ก็คงพัก โอ้ มีชลประทานให้ อ๋อ เดินมา โอ้ เป็นพะลานหินเนาะ เป็นหินภูเขา เป็นพะลาน เป็นหินภูเขา ตอนนี้มันอยู่เทิงยอดเขาพอดี โอ้ ทีมงานเดินออกหน้า โอ้ จักหน่อยบ่ บ่ไกลดอกว่าติ 200 เมตร <laughs> ไคอยู่ดอก วิดหม่องนวลเลย ว้าย ใกล้ฮอดหม่องพักแล้วบัดนี้ โอ้ เข้าท่าดีเว้ย โอ้ ก็มีญาติโยมชาวบ้าน เพิ่นพามา มาเป็นหมู่ โอ้ นี่ท่อน้ำเขาเจ้าปล่อยลงใส่ไฮ่นา โอ้ ใช้ประโยชน์จากเขื่อน โอ้ ท่อขนาดใหญ่เลย ฮะ รอไปอีก โอ้ ฮอดฮ่องเขล่ะ
บ่ได้จักเทื่อ
โอ้ จอดห้องเคล่ะ เออ
มาตอนนั้นเราบอกว่าย่างลงไปนี่ที่จังหอดเร็ว
เออ
รอดก็รถ
โอ้ย ก็ฮอดก่อนแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ นะ ความมันนี่มันบ้านฮ่องเข อำเภอศรีเมืองใหม่ว่ะ โอ้ เฮ็ดท่อน้ำ แนมเห็นก็ว่ามันงามได้ตาดแนวนี้ มันมานอนสะแถนบ่แม่นติ <laughs> มันเป็นตุ่มบ่ดอกปอกแปกเคย <laughs> ความฮ้อนจากขี้หินบาด ได้หมอนเรียบร้อย ฮะ อุปกรณ์ นี่หลอดไฟ นะ ต้องใช้ไฟคือเก่านะมื้อแลงนี่ พอได้ป้องกันหนาว คิดว่าหมอกคือสิมามื้อแลง เสร็จเรียบร้อยที่อยู่ ว่าแม่นสิบ่เมือจักเทื่อพุ้นละบาดนี้ แบบอย่างดีนะ กันหมอกกันฝน เรียบร้อยที่อยู่อุปกรณ์ อาศัยตัวนี้เนื่องจากมันมีหมอก มื้อใดบ่ลมก็มีหมอก เพราะนั้นก็ต้องเฮ็ดอย่างดี คงจะได้นอนหลับสบายมื้อแลง บริเวณอ่างเก็บน้ำที่จะมาอาบมื้อนี้ พอได้ใส่อาบ ตอนนี้ชาวบ้านที่ขึ้นมาส่งเพิ่นพากันกลับเบิดแล้ว อันนั้นต้องอยู่นำกันสี่รูปมื้อนี้ เพิ่นกลับเมือเบิดแล้ว เพิ่นขึ้นมาส่งซื่อๆ อื่นเช้า เพิ่นก็จั่งจะได้มาหาภัตตาหารมาถวาย ก็คงจะพอได้พักนะ มื้อนี้ออกมาเห็นบริเวณนี้เป็นที่สัปปายะนะ ชาวบ้านเพิ่นก็ว่าพอได้พักพอได้อาศัยอยู่ดอกนะ ก็คงจะนอนเบิ่งมื้อแลงนะ สิมีเหตุการณ์แนวใดนะ จั่งค่อยว่ากันในตอนเช้า บริเวณนี้ ชาวบ้านเพิ่นมาส่งเพิ่นเล่าให้ฟังว่า เป็นฮอยรถแมคโครจก ว่าพ้อบาตร บาตรพระ ก็ยังสิเป็นบาตรโบราณ เป็นบาตรพระอยู่นี่ว่าซั่น ฮอยเพิ่นเอาแมคโครจก คงจะแม่นแต่ดนแต่พวกมาเฮ็ดชลประทานก็ได้ ให้จก ว่าเห็นบาตรพระ นะ วันนี้นอนบริเวณนี้ พื้นพระลานหิน เป็นที่พักสำหรับคืนนี้ นอนใกล้ๆหม่องนี่ล่ะโลด หม่องเพิ่นว่าเห็นบาตรพระนี่แหละ ได้ยินเสียงคือคนย่าง ตึกตึกตึก ว่ามันนอน เสียงย่างคือจั่ง เสียงย่างคือจั่งกระทืบเท้า คือจั่งเสียงกระทืบเท้า ปึ๊บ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  เสียง <laughs> เสียงย่างคึบคึบคึบบ่ <laughs> ทืบตีนอยู่นี่ ตึบตึบสองบาด เอิ้นใส่ปู่ว่ามันมานี่บ่ ว่ามันพวกย่างมาขึ้นมาเบิ่ง ว่าแม่นพากันย่างขึ้นมาเบิ่งเสียงอีก มาเบิ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตหม่องโน้นนี่บ่วะ เอ้อ ได้ตื่นได้ท้วงกันปานนั้นเถอะเว้ย โอ้ <laughs> ทันค่ำทันมืดอีหยังวะ พ่อคือหิวนอนแฮงแท้วะ เออ จั่งว่าคือหาวเล็งเขาเล็งเขาแท้เนาะวะ นี่แหละอยู่ที่วางนี่แหละ ย่างคือยังย่างอยู่บ่อนพ่อบ่อนนอนนี่แหละ ถือตีนปึ๊บปึ๊บสองเทื่อ <laughs> ฮะ ฮะ นอน นอนอีกบาด สู้ตาย <laughs> นอนเบิ่งบาดนี่ สู้เบิ่ง โอ้ มาแรงหลาย มาแรงหลาย หวงที่บ่เนาะ
บ่ได้จักว่าเขาเป็นสหายคนทองแดงเนาะ
เออ สงสัยหวงที่ โอ้ย บ่ได้มากดขี่ข่มเหงดอก มาขอพักนำซื่อๆดอก เห็นหม่องเป็นตาพัก เออ เห็นเฮือนงาม เห็นหม่องอยู่ดี เลยมาขอพักนำซื่อๆดอก <laughs> โอ้ ตามสิแจ้งบาดนี้ <laughs> กำลังหัวค่ำ โอ้ คืออยากนอนแฮงแท้วะ หาวนำเขา นำเขา เอาแนวอยากได้พุ้นนามาให้ โอ้ย ของ <coughs> ย่างขึ้นมาหาบ่อนนอนหั้นนะ มีผู้เอิ้นนำก้นนะ
บ่มีแล้วครับ
พุ้นแหละเทิงพุ้นว่าเขาเจ้าเคยเอาบาตรอยู่หั่นว่าซั่น นี่ย่างไปเบิ่งหลุมอยู่หั่น บ่แม่นว่าซั่น ขวมฮ่องมาทางตะเวนออกพุ้นว่าซั่น
ตอนนั้น
ขวมฮ่องมาทางตะเวนออก ย่างนำมาที่บ้านนี่
ตอนนั้นพวกผมย่างก่อน ก็ปู่อยู่ผู้เดียว ย่างนำหลังไหลสดไปเรื่อยๆ ผู้เดียว ไปสิขึ้นมานำ ก็อยู่
บ่ มาฮอดพี้แล้ว ฮอด
ก็พากันขึ้นย่าง
ฮอดหนองสาแล้วเด้ ฮอดเขื่อนแล้ว
ข้างล่างก่อนเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ก็บางหัวค่ำหั่นแหล้ว บ้านนี้ก็สิขึ้นมา ว่ามาหาบ่อนนอน เด็กน้อยซุมผู้อื่นก็ยังแซวๆ อยู่ เด็กน้อยซุมมานำหั่น ก็ย่างขึ้นมาหั่น คือยังมีผู้
เด็กน้อยแฮงบ่ได้ขึ้นเลยอยู่รถ
บ้านนี้ บ่ เด็กน้อยขึ้นมาแล้ว
บ่ครับ
บ้านนี้มีผู้ว่า ผู้แหน่มองเทิงเขาเจ้าเคยได้บาตรอยู่หั่น ว่าคือยังว่าอาจารย์บุญมามาเอา อาจารย์บุญมาพาเขามาเอาว่าซั่น บาดนี้ว่าอัน มีหม่องอันนั้น มีอยู่ดอกว่าซั่น ฮอยแมคโครจกอยู่หั่นว่าซั่น ก็เลยย่างหาติบาด ความ
มาเอาคู่กับหมอ เว้าเรื่องหมอเนาะพ่อใหญ่ตอน
เอ๊ะ
ผมก็เอาหมอครับ
ก็เลยย่างมาบาดนี้ มาหาบ่อนนอน หาไปหาไปหาไป หั่นเด้หม่องนี่ตั๊ว ว่าเห็นฮอยรถแมคโครจกนี่คักๆ ว่า
มีแต่พ่อใหญ่เนาะว่าไปเอาหม้อ หม้ออยู่เดียวก็ลงมาเนาะพ่อใหญ่เนาะ เว้าอยู่ครับ
<laughs>
ไปเอากระติก ไปเอาคู่ ไปเบิ่งคู่ บ่มีเขาหมอพ่อใหญ่ว่าซั่นนะ ผมละขึ้นมานี่
โอ้ย จั่งใดเนาะ ว่าเพิ่นเอาบาตรได้บาตรแมคโครจกอยู่หั่นได้บาตรว่าซั่น
มีประโยชน์ไง
เนาะ หลุมการขุด ฮอยขุดของแมคโครมีจริง แต่ว่ายืนยันเรื่องว่ามีผู้มาเอาบาตร หลังจากสอบถามแล้ว บ่มีผู้ยืนยัน บ่มีผู้ว่าได้เว้า แต่ว่าร่องรอยการขุดหั้งมี แต่ว่าบ่มีการยืนยันว่ามีผู้ใดเว้า แต่ว่าทางนี้ก็ยืนยันว่ามีคนบอกมาว่าให้มานอนวางนี้ ก็เลยได้เดินมานอน นี่ ฮอยขุดก็มี มีฮอยขุดจริง นี่ฮอยขุด ฮอยแมคโครขุด แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทั้งโยมผู้เพิ่นขึ้นมาถวายภัตตาหาร เพิ่นก็ว่าได้ยินเสียงตีระฆังนะ แต่พวกอยู่นี่ก็ว่าบ่ได้ยินนะ เพิ่นก็มาถามว่า เอ้า เอาระฆังมานำบ่ คือเห็นเสียงตีระฆังนะ ก็ <laughs> คงเป็นปริศนาอีกเรื่องหนึ่งนะ รอการพิสูจน์ในคราวต่อไป มานำหลังยังว่าเสียงตีระฆังแม่งๆ โอ้ย มาแฮงตั๋วตื่มอีกแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ ผู้นี้ได้ยินว่าเขาเจ้าว่า อันเขาเจ้าขุดได้บาตรอยู่หั่น ไปเลาะหายังว่าคักอะ มาถามเพราะว่าบ่มีไผได้เว้าได้ เพิ่นว่า ว้าว แฮงคักขึ้นกว่าเก่าบาด แจ้งมาบาดแฮงคักกว่าเก่าบาด สำหรับเช้าของวันใหม่มื้อนี้ หลังจากนอนพักคืนหนึ่ง ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ ตอนหัวค่ำ คือจั่งมีคนเดินมาข้างเต็นท์ แล้วก็เสียงกระทืบเท้าสองเทื่อ ส่วนที่ว่ามาพ้อหลุม ที่เพิ่นว่ามีคนมาเอาบาตร มีพระมาเอาบาตร รถแมคโครจกได้บาตรนะ สอบถามแล้ว ปรากฏว่าบ่มีไผได้เว้า ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่มีไผได้เว้า นะ ก็คงจะเป็นปริศนาที่มันจะเกิดขึ้น ให้ได้ค้นหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหยังนะ แต่ว่ามื้อนี้สิเดินทางกลับ มีโอกาสมื้อใหม่ อาจจะได้มานะ พิสูจน์อีกเทื่อหนึ่งนะ ก็เป็นเรื่องลึกลับนะ ที่มันเกิดขึ้น อันนี้คันสิเว้าแต่สมัยครั้งพุทธกาล เพิ่นก็ได้กล่าวไว้ในอนาคตภัยสูตรว่า ภิกษุผู้อยู่ป่าย่อมเห็นภัย ว่าบัดนี้เราอยู่ป่าแต่เพียงผู้เดียว อมนุษย์จักพึงทำร้ายเรา จากการทำร้ายของอมนุษย์เราจักทำซึ่งกาละ อย่ากระนั้นเลย เราพึงจัก ทำจิตใจให้แน่วแน่ จิตใจให้เด็ดเดี่ยว จิตใจให้มุ่งมั่น เพื่อจะปฏิบัติธรรมให้ถึงซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ถึง ให้บรรลุซึ่งธรรมที่ยังไม่บรรลุ ให้ได้ซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ อันนี้คือข้อปฏิบัติ ซึ่งพระในสมัยนั้นเพิ่นเร่งปฏิบัติธรรม เมื่อเกรงกลัวต่อความตาย เพิ่นก็เร่งปฏิบัติธรรมนะ ก็เรื่องของภพ เรื่องของภูมิ เรื่องของวิญญาณนะ ก็มีการกล่าวถึงมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลนะ เพราะฉะนั้นการมานอนมื้อนี้อาจจะเป็นการรบกวนภพภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้นะ หรือว่าเพิ่นมาปรากฏให้ได้เห็นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่มีโอกาสอาจจะมาพักมาเซาเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งนะ สำหรับมื้อนี้ก็คงจะได้เดินทางกลับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในโอกาสต่อไป ขอสวัสดี